เธอตัวดีวางทำไมต้องรู้ต้อง
จำเกาเรียท่านสวัสดีครับ โอ้เป็นหนักเลยเจ้า KM คันแรง ก็ได้บองนี่ ไฟวินแตกบ่ ขาดออกพ้องโอเค
เคยนกของเก่าเนาะ
โอ้ ไฟวินแตกครับ ร้าวหมดเลยครับนี่ รถไปตุยนู้นเอา มันดมนี่
2,800
ใครทำเกินเนี่ยเนาะ ขาดก็เปลี่ยนเนาะทั้งชุด ขาดนี่มันนี่ใครจะเนาะรุ่นนี้กาบาน
1,800
หายไปนานครับนึกว่าเป็นอะไรครับนี่ เจ็บหนักเลยครับ รถนี่มันก็มันเศร้าก็กำลังลาติมาทา ดอกไปปลึกไอ้นี่ อู่ช่างเอลครับ ซ่อมรถไถรับซ่อมทุกอย่างครับอู่ช่างเอล ไฟฟ้าแอร์รับหมดครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานครับช่างเอลนี่ ในนอกพื้นที่รับหมดนะครับช่างเอลนี่ รถทีมงานเสียเหลิมครับ เจ้า KM คันแรง รถเดิมๆครับ น่าจะเกียร์เดิมมันเนี่ย เอาจนไฟวินแตกเลยครับ แรงจัด ก็บอกแบบใหญ่ครับ เจ้าของนี่ปวดหัวเลยครับนี่ เจียมาเรียบร้อยครับ น่าจะไม่นานนะครับนี่ทำมาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ประกอบ น่าจะได้วิ่งครับนี่พรุ่งนี้นี่ 4 สูบครับ117นี่เองกระทาเคสคันนี้เองกระทาติงอันนี้ อ๋อได้ชาร์จมันติงละ ขาดได้ชาร์จครับเคสคันนี้นี่จอดเป็นปีแล้วนี่ โอ้เฟืองไงไปกับบ้านนั่นเอาเพลาไอ้นี่ เอาติงได้ชาร์จแล้วติงมาดานเอา แค่5,000ซื้อ5,000ได้วิ่งเลยดิเนี่ย4,000ในบ้านได้วิ่งเลยนะ ติงดานเอา นี่คันนี้ลงทุน5,000นี่ได้วิ่งงานเลยครับนี่ เคสนี่ พร้อมทุกอย่างครับขาดได้ชาร์จนี่110เดิมๆครับ น่าจะเกียร์เดิม งานด่วนงานเร่งติดต่อช่างแอลครับ ช่างผู้ชำนาญงานครับ สากกระเบือยันเรือรบครับรับทุกอย่าง รถกงรถเกี่ยวนี่พังนี่เรียกได้ครับนี่ เครื่องพังนี่ จัดให้หมดครับราคาเป็นกันเองครับ
ปืนเราแย่งแก
ถอกรถไถเครื่องจักรการเกษตรนี่ซ่อมได้หมดครับ
โอ้ย เดี๋ยวที่เราแค่บอกปืนซองมัวนี่ดาวกันเพียงนั่นเลย
รถกันแน่เนาะพวกเอลนี่เนาะ
แม่
กร้อยเนาะปาไปไหนหอย
เป็นไง
น่าจะเสร็จครับวันนี้ช่างรับประกันแล้วครับว่าเสร็จ
แล้วเสร็จบ้านกูว่า แกงนะ
ติดทางเลยครับอูนี่อูอยู่ติดทางเลยครับนี่ทางไปขุนหาญครับ เลยโค้งบ้านโคกพยอมมาอยู่ฝั่งขวามือครับ รวดเร็วทันใจครับเรียกใช้บริการได้ครับนี่ อ๋อกับลุงลองปีไว้เนี่ยแจงกร้อยเนาะ เดี๋ยวก็ประกอบครับ เตรียมแล้วครับ ดารอมนี่เป็นโลดเลยจ้ะนี่
ตั้งเท
ปาตังตีนพี่ทำไม
ตั้งนี่
รถเยอะนี่บาเทยหน้านี่บาตังกันทำไมบาเลิกบาจังเซน
ว่าจริงไงตัดตัวล็อกตัดสปริงดีตอนให้
ดะสปริงดีเดี๋ยวบาดาอานุพังเรา เดี๋ยวบูทไปแบกพังนะยิงท้า
อยู่ตรงกลางอูดฟังฟัสปริงฟัง
แบกพังอ่ะ
เลื่อนไปกุ้ยนะ
เวียต้องก็ไปเรียกกัน เลิกบานี่เลิกอีกหน้านี่
ไปเราเออ เกียร์
ไปข้างหน้า
ร้อยเหรอ
เอาไว้ในถอยกรอยนี่ตะมุก
โจเองเจงเราค่อย
ไอ้อาเกียร์ เฮ้ยตึกไรให้
หมดตัวปั๊มเมื่อกี้เว้ย
ปั๊มไหม
เราไทยพูดตาเนาะ
เดี๋ยวก็เสร็จครับนี่แป๊บเดียว ของมาครบแล้ว เหลือแต่ประกอบ เลื่อนนี่เราเปลี่ยน ของมาครบแล้วครับ เหลือแต่ประกอบ ดังมาแต่ไกลครับรถเสียเลิมครับนี่ แต่งแต่ท่อครับล้อไม่หมุน ก็ได้
สัญญาณเบรก มันตัด ลองไปลองมา อีกไม่ก็2,400
ใส่เบียร์2,400มาลมไหม
ไม่รู้เช็คเลย
รอประกอบครับเจ้า KM คันแรงของเรา อาจจะได้วิ่งพรุ่งนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องรอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ